ตารางการเดินรถทัวร์หัวหินเชียงใหม่ และเชียงใหม่หัวหิน สามารถใช้บริการรถทัวร์ของสมบัติทัวร์ได้ทุกวันค่ะ ขาออกจากหัวหิน ขึ้นรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร บขส. หัวหิน มีให้เลือก 2 รอบคือ 18 นาฬิกา ถึงเชียงใหม่เวลา 7 โมงเช้า และรอบ 18 นาฬิกา 15 นาที ถึงเชียงใหม่เวลา 7 โมง 15 นาทีค่ะ กรุณานำบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทางไปใช้ในการซื้อตั๋วโดยสารด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทร 032-514-387 หรือ 1215 ส่วนขากลับจากเชียงใหม่ ขึ้นรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่ อาเขต 2 มีให้บริการ 2 รอบเช่นกัน 18 นาฬิกา 50 นาที ถึงหัวหินเวลา 7 โมง 50 นาที และ 19 นาฬิกา 40 นาที ถึงเวลา 8 นาฬิกา 40 นาทีค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทร 053-246-531 หรือ 1215 นะคะ